สวัสดีครับ สารพัดจังครับ วันนี้เรามา ตรวจเช็คซ่อมนะครับโถชักโครกนะครับ อาการโถชักโครกมีตันนะครับ ปั๊มน้ำทำงานตัดเดี๋ยวตัดเดี๋ยวต่อเดี๋ยวตัดเดี๋ยวต่อนะครับ ก็อาการ โถชักโครกนี่ครับเพราะว่าจุดอื่นเช็คแล้วไม่มีปัญหานะครับเพราะจุดนี้ มีปัญหาก็คือกดชักโครกปุ๊บนะครับ น้ำเข้าแต่ช้าปั๊มทำงานตัดต่อตัดต่อนะครับกว่าน้ำจะเต็มนะ ก็สันนิษฐานว่าน่าจะมีอาการ ตันตรงจุดนี้นะครับ ตรงไหนดู นี่ครับอันนี้เมื่อกี้เราผมรื้อ ตัวก๊อกตัวนี้เรียบร้อยนะครับ เช็คดูไม่ตันนะครับ แต่มีปัญหาตรงจุดนี้นะครับ ที่เจอบ่อยนะครับ ท่านใดที่มี โถชักโครกนะครับ มีอาการ กดชักโครกแล้วนะครับ ปั๊มน้ำทำงานตัดต่อตัดต่อนะครับ ไม่หยุด ใช้เวลานานนะครับกว่าน้ำจะเต็มนะ จุดอื่นไม่มีปัญหานะครับ มีจุดนี้นะครับ ผมจะพารื้อดูนะครับ ก่อนอื่นก็นี่ครับ ถอด สายน้ำล้นออกมา แล้วก็จะมีนะครับนี่ตรงนี้ น็อตขัน ลูกบอล ออกมานี่ครับก็ถอด ชุดนี้ออกมา มากครับนี่ออกมา ต่อไปนะครับ ตัวนี้จะออกได้ไง จะมีล็อกตรงนี้ครับ สีขาวเล็กๆนี่ ก็ทำการดึง นี่ครับ ใช้คีมดึงขึ้นมาครับ เพื่อทำการปลดล็อกในขาวๆนี้ครับ หรือใช้ไขควงก็ได้นะครับงัดขึ้นมา มันจะออกยากนิดนึงนะครับ นี่ครับ ออกเรียบร้อย ต่อไปแล้วก็หมุน ไปทางทวนเข็มนาฬิกาครับ ปึ๊บออกมา นี่ครับ ด้านในก็จะมีนี่ครับ ลูกยางไดอะแฟมนะครับ เปิดมาดูที่เจอบ่อยที่สุดนะครับ ตรงนี้ เปิดมาดูครับ เห็นไหมครับ กาวนี่ครับ กาวที่เราสมานท่อเชื่อมท่อต่างๆนะครับเนี่ย มันก็จะมาอุดตรงนี้แหละนะครับนี่ ทำให้น้ำมันไหลไม่สะดวกนะครับ แล้วก็ปั๊มทำงานตัดต่อตัดต่อตลอดนะครับ นี่ครับเศษกาว ท่านใด มีอาการประมาณนี้นะครับก็ ลองตรวจเช็คซ่อมดูนะครับสำหรับ โถชักโครกนะครับมีอาการ กดโถชักโครกแล้วน้ำเข้านะครับปั๊มทำงานตัดต่อตัดต่อนะครับ คล้ายๆว่าตัดต่อตัดต่อไปเรื่อยๆนะครับกว่าน้ำจะเต็มใช้เวลานาน น้ำก็ไหลช้านะครับ เสร็จแล้วก็ใส่คืนประมาณนี้นะครับ เรียบร้อย แล้วก็หมุนเข้าหาล็อก เข้าอย่างหมุนคืนนะครับแล้วก็ใส่ล็อกเข้าไป นี่ครับล็อก นี่ครับล็อก เข้าไปเรียบร้อย เราก็เอาลูกบอลมาใส่ มันก็ใส่ฝั่งนี้เข้าไปนะครับ มือหนึ่งถ่ายมือหนึ่งก็ทำไปด้วยนะครับ ไม่ยากนะขนาดผมยังทำได้นะครับ คุณพ่อบ้านแม่บ้านนะครับมีอาการโถชักโครก สังเกตปั๊มน้ำนะครับสังเกตปั๊มน้ำ แล้วก็ปรับระดับ ลูกบอล ว่าให้น้ำมันขึ้นอยู่เกณฑ์ประมาณไหนนะครับ ขึ้นประมาณนี้แล้วก็ตัดให้มันล้นนะครับ แล้วก็ใส่ท่อน้ำล้นลงไป ครับ แค่นี้ครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับแล้วก็ปล่อยน้ำเข้า เดี๋ยวเราจะมาทดสอบดูนะครับเดี๋ยวก๊อกพอดีก๊อกมันมีปัญหานะครับวาล์วมันปิดเปิดไม่ได้ก็ถือโอกาสเปลี่ยนไปด้วยนะครับแต่มันไม่เสียนะครับ คือน้ำเข้าปกตินะครับแต่ว่าตัวก๊อกมันปิดเปิดไม่ได้ครับลิ้นมันเสีย นะครับเปิดได้อย่างเดียวแต่ปิดไม่ได้นะครับนี่ เราเปลี่ยนนะครับเราไปซื้ออะไรก่อน แล้วก็จะมาทดสอบอีกทีนึงนะครับ โอเคครับ ไปต่อครับ วาล์วน้ำอยู่ข้างในนู่นนะครับ ลึกเข้าไป วาล์วน้ำนี่ก็แนะนำให้ใช้ อย่างดีนะครับเพราะว่ามันอยู่ในผนังปูนนะครับถ้าใช้อย่างถูกนี่ ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาเนี่ย หมุนออกมาเนี่ยครับ มันจะมีปัญหาแตกแล้ว ไม่สามารถเอาออกมาได้นะครับ ก็ อันตรายนะครับ ใช้ครีมขันแป๊บนึง มือจะสั่นๆนะครับตัวทีนะ ครับ อันนี้ก็หมุนเข้าไป โอเคครับ พร้อมเปิดทดสอบ นี่กำลังปล่อยน้ำเข้านะครับ เปิดวาล์วเรียบร้อย ปล่อยน้ำเข้าแล้วก็น้ำตัด ชักโครก น้ำไหลเข้านะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงปั๊มกัน
มันฟัง
ฟังเสียงปั๊มอ่ะ
ปกติแบบนั้นอยู่แต่ว่ามันสั่น
ปกติวะ
แม่น
ปั๊มแบบ ส่องไปนู่นครับฟังเสียงปั๊ม ปั๊มอยู่ตรงนู้นข้างในนู่น เสียงโอเคครับ ไม่ตัดต่อไม่ตัดต่อนะครับทำงานยาวๆแล้วก็ตัด โอเคครับเรียบร้อย เรียบร้อย
รอฟังดีว่ามันสิ
ฮะกดชักโครกอีกหนึ่งครั้ง
กดอีกเหรอ
ครับ เจ้าของบ้านคนสวยครับ เจ้าของบ้านกดชักโครก นะครับเสียงปั๊ม ปั๊มอยู่นู่นนะครับไปไม่ได้ครับแคบ ได้ยินเสียงไหมครับ เสียงยาวๆนะครับจากเดิมตัดต่อตัดต่อนะครับตัดต่อตัดต่อไปเรื่อยๆอันนี้เสียงยาว เสียงยาวๆนะครับ ยาวเลย รอให้ตัด เรียบร้อยครับตัดเรียบร้อย โอเคไหม
โอเคค่ะ
ฟังเสียงปั๊มแล้ว
เดี๋ยวหนูไปแอบฟังมันกันมันสิดัง
ไปฟังเสียงปั๊มทีนึง
เป็นระยะระยะ
กดปั๊มครับ นี่ครับ ตัวการ เศษกาวนะครับที่เวลาเรา เชื่อมท่อ PVC ท่อน้ำประปานะครับท่อน้ำดีนี่แหละก็จะมีเศษกาวเล็ดลอดมาตามน้ำนะครับ แล้วก็จะมาอุดถ้ามันไปอยู่จุดอื่นเนี่ยไม่มีปัญหาครับน้ำมันก็จะพาไปเองอัตโนมัตินะครับแต่ถ้ามันมาจุดอย่างเช่นพวกนะครับ ตัวลูกยางไดอะแฟรมนี่มันไม่สามารถทะลุออกมาได้นะครับเพราะว่ามันจะมีลูกยางกั้นอยู่ มันก็จะมาตกค้างอยู่นี่แหละครับทำให้น้ำไหลไม่สะดวก ก็เกิดจาก เศษกาว โอเคนะครับ คลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามช่องsarapudjungด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ